สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PIERROT ยี่สิบสาม Channel นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมอยากจะมาแนะนำนะครับมังงะรวมถึง Light Novel เรื่องหนึ่งครับให้คุณผู้ชมเนี่ยชมกันสักหน่อยนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ผมเนี่ยบังเอิญเจอคนแปลมังงะใน Facebook นะผมเพจนี้เลยนะครับพอผมได้ลองอ่านแล้วเนี่ยก็ติดใจครับผมจึงลองไปหา Light Novel เรื่องนี้อ่านครับปรากฏว่ามันสนุกเอามากๆครับสนุกชนิดที่ว่า Light Novel สามเล่มของเรื่องนี้เนี่ยผมอ่านจบภายใน สอง วันเลยทีเดียวครับ และตอนนี้เนี่ยผมก็อ่านล่อไป เจ็ด เล่มแล้วครับ แบบจบภายในไม่กี่วันเลยครับผม ผมเลยอยากจะมาแนะนำให้คุณผู้ชมลองไปหาเรื่องนี้มาเสพกันนั่นเองครับ เรื่องที่ว่าเนี่ยก็คือเรื่อง
異世界でチート能力を手にした俺は、現実世界をも無双する。
หรือชื่อไทยเนี่ยก็คือสกิลโกงไร้เทียมทานสร้างตำนานในสองโลกนั่นเองครับ เรื่องนี้เนี่ยฉบับ Light Novel เนี่ยมีลิขสิทธิ์ในไทยแล้วด้วยนะครับ ลิขสิทธิ์เนี่ยเป็นของสำนักพิมพ์ฟีนิกซ์นั่นเองครับ เพื่อใครอยากหาอ่านแบบถูกลิขสิทธิ์ผมก็บอกไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ อ่ะมาเดี๋ยวเรานะมาดูกันว่าทำไมเนี่ยเรื่องนี้ผมถึงอยากป้ายยาให้ทุกคนเนี่ยที่ได้ดูคลิปนี้เนี่ยไปลองหาอ่านดูนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบหามังงะนะครับหรือ Light Novel หรือเรียกสั้นๆว่า LN เนี่ยที่เกี่ยวกับต่างโลกอยู่แล้วครับ และตอนที่เจอเรื่องนี้เนี่ยผมก็กำลังหาแนวต่างโลกที่แบบว่ามันเนี่ยข้ามกันไปกันมาระหว่างโลกได้นั่นเองครับ ซึ่งพอหลงเข้ามาอ่านในเรื่องนี้ท่านแหละครับ ผมนี่ติดงอมแงมเลยครับ คือเรื่องนี้เนี่ยเรื่องราวของมันเนี่ยก็คือตัวเอกของเราเนี่ยจะมีชื่อว่าเทนโจยูยะครับ เขาเป็นเด็กอ้วนนะครับที่ถูกคนรอบข้างเนี่ยดูถูกเหยียดหยามมาตลอดครับ ทั้งโดนซ้อมครับโดนบูลลี่ต่างๆนานานะครับ แต่ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะโดนรังแกดูถูกทั้งจากคนภายนอกหรือภายในครอบครัวมายังไงเนี่ยจิตใจของเขาเนี่ยก็เป็นดั่งผ้าสีขาวสะอาดครับที่ไม่สามารถทำให้สกปรกได้ ถึงแม้ว่าเขาจะโดนบูลลี่รังแกยังไงนะครับ ตัวเขาเนี่ยก็ยังคงเข้าไปช่วยคนที่ลำบากกว่าตนเสมอนะครับ และอยู่มาวันหนึ่งนะครับผมในตอนที่เขาเนี่ยอยู่บ้านของเขานะครับที่ได้รับจากปู่ที่เสียชีวิตไปเนี่ยเขาก็ได้บังเอิญครับไปเจอห้องลับนะครับ และห้องลับนั้นน่ะเขาก็ได้เจอประตูแปลกๆบานหนึ่งครับ เมื่อเขาได้เข้าไปในประตูนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ได้รับ skill แปลกๆมามากมายนะครับ รวมถึง item ต่างๆด้วยครับ และเขาเนี่ยก็ได้รับรู้ว่านั่นน่ะคือประตูที่ไปต่างโลกนั่นเองครับ และเมื่อเขาได้เข้าไปต่างโลกแล้วเนี่ยก็แน่นอนครับผมตาม step เลยครับ พระเอกเราก็เจออาวุธเทพๆนะผมจะสู้โหดให้ตัวเอกได้ลองสู้ดูนะครับ แล้วพอสู้ชนะก็ได้ level up ครับ ได้ item อะไรต่างๆมามากมายครับตาม step แนวต่างโลกเลยครับ แต่พอเมื่อเขาเนี่ยกลับโลกเดิมแล้วเนี่ยพวกสิ่งที่เขาได้รับจากต่างโลกเนี่ยทั้งหน้าจอ up skill ดู status ต่างๆ หรือ skill ต่างๆที่เขาได้รับในต่างโลกเนี่ยมันกลับมาใช้ได้ในโลกปัจจุบันได้นั่นเองครับ เขาก็ตกใจแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับคิดแค่ว่าเดี๋ยวค่อยเอาไปลองใช้ดูนะครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวเอกของเราเนี่ยก็เหนื่อยแล้วนะครับไปต่างโลกมาอะไรเงี้ยขอพักก่อนนะครับเจอทั้ง monster ครับเจอทั้งเรื่องอะไรต่างๆมากมายที่ทำให้แบบตัวเขานั้นงุนงงนะครับผมเขาก็อยากจะพักและและเมื่อเขาเข้านอนเนี่ยร่างกายของเขาเนี่ยก็เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นครับพอตื่นขึ้นมาวันรุ่งขึ้นนะผมจากที่แต่ก่อนเขาอ้วนเนี่ยตอนนี้ก็กลายเป็นหนุ่มหล่อที่มีร่างกายที่สมบูรณ์แบบไปซะแล้วนะครับและจากนั้นเนี่ยการผจญภัยไปมาระหว่างโลกทั้งสองโลกของนายเทนโจยูยะเนี่ยก็เริ่มขึ้นครับ อันนี้เป็นเนื้อเรื่องคร่าวๆก็แล้วกันนะครับผมไม่อยากจะ spoil มากครับอันนี้แค่แบบต้นเรื่องเลยนะครับอยากให้ทุกคนไปหาอ่านนะผมเดี๋ยวจะไม่ได้ลองอ่านกันซะนะครับถ้า spoil หมดนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะสำหรับผมแล้วเนี่ยความสนุกของมันเนี่ยก็คือช่วงแรกๆของเรื่องครับที่มันค่อนข้างจะหดหู่หน่อยๆนะครับคืออ่านแล้วก็แบบคนอะไรมันจะถูกรังแกขนาดนั้นวะเจอทุกวันทั้งวันอะไรเงี้ยนะครับผมก็เลยอินนะครับในช่วงแรก แต่เอาจริงเนี่ยถ้าผมอ่าน light novel เรื่องนี้มานะครับไอช่วงแรกที่มันหดหู่เนี่ยก็อยู่ที่ช่วงแรกนี่แหละครับเพราะหลังจากนั้นเนี่ยความสนุกที่ผมสัมผัสได้เนี่ยคือการที่คนรอบข้างของเจ้ายูยะเนี่ยหรือคนแปลกหน้าที่จะเจอยูยะหลังจากได้ความหล่อมาแล้วเนี่ยพวกเขาปฏิบัติกับตัวยูยะเนี่ยต่างจากแต่ก่อนเยอะเลยเนี่ยแหละครับเราจะได้เจอ reaction ของตัวประกอบในเรื่องที่ทำให้รู้ว่ายูยะเนี่ยมันหล่อและมีจิตใจดียังไงนั่นเองครับคือด้วยความที่ตัวเขาเนี่ยต้องอยู่สองโลกนะครับอย่างเช่นแบบกลางวันก็ไปเรียนนะครับผมกลับมาจากเรียนเนี่ยก็ไปผจญภัยต่างโลกนะครับเมื่อเป็นแบบนั้นเนี่ยตัวยูยะเนี่ยก็เลยเจอคนใหม่ๆที่ปฏิบัติกับเขาเนี่ยดีและเป็นธรรมกว่าแต่ก่อนครับแต่จิตใจของยูยะเนี่ยมันก็ไม่ได้เหลิงในรูปลักษณ์ใหม่ของเขาที่ดูหล่อนะครับตัวยูยะเนี่ยก็ยังเป็นเจ้าอ้วนที่จิตใจดีงามอยู่นั่นเองครับที่นิสัยของเขาเนี่ยก็เป็นคนถ่อมตัวเหมือนเดิมนะครับถ่อมตัวจนหลังๆที่ผมได้อ่าน light novel เนี่ยก็เริ่มรำคาญนิดแล้วครับในความถ่อมตัวของยูยะนะครับแต่ก็นั่นแหละนะครับผมตรงจุดนี้เนี่ยมันเลยทำให้ผมเนี่ยสนุกไปกับการที่ผู้คนที่เข้าหายูยะคนใหม่ๆเนี่ยเริ่มสนใจในตัวเขาและทำให้ผมอยากรู้ว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยจะปฏิบัติกับยูยะยังไงบ้างนั่นเองครับอันนี้ผมขอเล่ารายละเอียดนิดหน่อยนะครับของเล่มหนึ่งนะครับผมนิดนึงนะครับไม่ spoil มากคือเรื่องนี้ตอนอ่านเนี่ยมันจะแบ่ง part ของเรื่องออกอย่างชัดเจนครับทั้ง part ต่างโลกและ part โลกปกตินะครับซึ่ง part ดินแดนต่างโลกเนี่ยมันก็มี story ของมันนะครับว่าตัวยูยะเนี่ยก็ไปเจอเจ้าหญิงนะครับที่กำลังโดนทำร้ายในเขตแดนปีศาจนะผมกำลังโดน monster จู่โจมเลยครับคือเจ้าหญิงเนี่ยกำลังจะตายแล้วล่ะครับแต่ว่ายังก่อนนะผมยูยะได้เข้าไปช่วยนะครับอะไรประมาณนั้นครับส่วน part โลกปกติเนี่ยยูยะพอหล่อแล้วเนี่ยก็ได้เจอสังคมใหม่ๆนะครับคนใหม่ๆที่ปฏิบัติกับยูยะอย่างดีแน่นอนว่าเรื่องราวของทั้งสองโลกเนี่ยมันก็มีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นนะครับและก็ได้ยูยะเนี่ยครับที่เข้าไปช่วยคลี่คลายในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ตาม step แนวๆนี้นั่นเองครับคือปักธงตัวละครสาวๆต่างๆนั่นเองครับคือในส่วนของการเล่าเรื่องของเรื่องนี้เนี่ยแหละที่ทำผมรู้สึกว่าสนุกกับการอ่านเรื่องนี้เอามากๆเลยครับด้วยความหลากหลายของมันแบบนี้นะทั้งโลกปกติทั้งต่างโลกอะไรแบบนั้นนะครับถึงบางฉากบางตอนเนี่ยเราอาจจะเคยเห็นหรือเคยเจอมาในเมหลายๆเรื่องที่เราเนี่ยน่าจะเคยดูมาแล้วนะครับคือพอได้อ่านไปเนี่ยมันก็พอเดาได้แหละครับว่าสุดท้ายแล้วเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันจะลงเอยยังไงนะครับ แต่ฉากเหล่านี้เนี่ยเวลาเราเจอมันอีกครั้งเนี่ยเราก็ยังรู้สึกพึงพอใจจริงๆนะครับในการได้เจอฉากอะไรแบบนี้นะครับและอีกอย่างนะครับที่ทำให้ผมรู้สึกว่าอ่านเรื่องนี้แล้วไม่ผิดหวังเลยก็คือตัวละครผู้หญิงครับคือแจ่มมากๆเลยครับผมสำหรับตัวละครผู้หญิงในเรื่องนี้นะครับทั้งฝั่งโลกปกติและทั้งฝั่งต่างโลกนะครับคือออกแบบตัวละครผู้หญิงเนี่ยได้น่ารักน่าลุ้นน่าอวยมากๆเลยครับยิ่งผมอ่านเรื่องนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยยิ่งมี New Challenger ออกมาเรื่อยๆเลยครับคือคนอ่านเรื่องนี้เนี่ยผมบอกเลยครับว่าเลือกลงเรืออวยกันไม่ถูกแน่นอนครับตัวละครผู้หญิงแต่ละคนเนี่ยคือน่ารักมากๆเลยครับผมแล้วก็น่าอวยไปหมดเลยก็ว่าได้นะครับส่วนถ้าจะมีเรื่องที่น่าติเนี่ยก็คงเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องครับคือพออ่านไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเนื้อเรื่องมันก็เริ่ม drop ลงกว่าช่วงแรกๆเยอะนั่นเองครับคือความซีเรียสที่มีในช่วงแรกๆเนี่ย เริ่มไม่ค่อยมีแล้วนะครับผมความหดหู่อะไรเงี้ยนะครับเริ่มจะกลายเป็นแนวการ์ตูนต่างโลกทั่วๆไปเรื่องนึงครับแต่ก็ใช่ว่ามันจะไม่มีอะไรเลยครับ setting ในเรื่องนี้เนี่ยยังน่าสนใจอยู่นะครับทั้งทางฝั่งต่างโลกและทางฝั่งโลกปกตินะครับคือความซีเรียสเข้มข้นของมันเนี่ยไม่ได้จางหายไปมากครับผมอาจจะแบบบางๆแล้วเลยครับแต่มันก็ยังทดแทนมาด้วยสิ่งใหม่ๆที่เราเนี่ยจะได้เจอเมื่ออ่านในเรื่องนี้นี่ครับคือผมที่อ่านมาถึงเล่มเจ็ดแล้วเนี่ยมันอาจจะมีสิ่งที่ผมคาดเดาได้ว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นในเรื่องนี้ก็ตามนะครับแต่มันก็หยุดอ่านไม่ได้จริงๆครับผมสำหรับเรื่องนี้และที่สำคัญเลยนะผมผมอ่าน LN เรื่องนี้เนี่ยผมไม่รู้สึกถึงความง่วงแบบมากๆครับผมหาวไม่กี่ครั้งเองนะครับทั้งเจ็ดเล่มผมอ่านเนี่ยมันสนุกเพลินจนผมแบบอ้าวจะจบแล้วเหรอคือมันแป๊บเดียวจริงๆครับผมอ่านเพลินมากๆครับต้องบอกว่า LN ที่อ่านแล้วมันไม่ง่วงเนี่ยหรือมันง่วงนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้เนี่ยหรือมันหาวนิดหน่อยเนี่ยคือสิ่งที่ดีนะครับดีงามมากเลยนะครับแต่มันก็เกิดขึ้นกับผมคนเดียวนะครับคนอื่นอ่านอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ก็ได้ครับอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับแต่ยังไงถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้แล้วสนใจเนี่ยก็ไปลองซื้อเล่มหนึ่งมาอ่านดูได้ครับผมสำหรับ Light Novel เรื่องนี้นะครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมและสำหรับเรื่องนี้นะครับตอนนี้เห็นว่ามังงะเนี่ยน่าจะออกมาแล้วหลายตอนอยู่นะประมาณนึงนะครับส่วน Light Novel ในไทยเนี่ยออกมาแล้วหนึ่งเล่มนะครับผมสามารถหาซื้อกันได้เรื่องนี้เนี่ยเจ้าของลิขสิทธิ์เป็นของสำนักพิมพ์ฟีนิกซ์นะครับใครที่หาไม่ได้แบบเป็นรูปเล่มเนี่ยก็ลองซื้อแบบเป็นอีบุ๊กดูได้เลยนะครับผมก็ซื้ออีบุ๊กมาเหมือนกันนะครับว่าแล้วก็พูดถึงเรื่องการแปลไทยของเรื่องนี้กันสักหน่อยครับทางด้านการแปลนิยายเรื่องสกิลโกงสองโลกเนี่ยบอกเลยว่าแปลดีมากครับคืออ่านไปไม่รู้สึกติดขัดอะไรเลยครับอ่านเพลินมากเลยครับคือผมซื้อเล่มหนึ่งมาอ่านนะครับอ่านไปสักสองชั่วโมงเนี่ยก็แทบจะจบเล่มแล้วครับคือแปลได้ลื่นไหลมากเลยครับผมพวกชื่อตัวละครหรือสิ่งของต่างๆเนี่ยแปลไม่ผิดเพี้ยนเลยครับเพลินจัดเลยนะครับผมอันนี้ต้องขอบคุณผู้แปลที่แปลออกมาได้ดีขนาดนี้นะครับผมหวังว่าเล่มสองจะยังคงมาตรฐานนี้ไว้นะครับและโดยส่วนตัวเนี่ยตัวผมเนี่ยได้อ่านมาเจ็ดเล่มนะเป็นเวอร์ชันที่ไม่ใช่ภาษาไทยนะครับเป็นเรื่องที่ผมยอมอ่านภาษาอื่นนอกจากภาษาไทยเลยนะครับผมเพราะมันสนุกจนทนไม่ไหวนะครับเดี๋ยวแปลไทยเข้ามาเดี๋ยวผมก็ซื้ออีกนั่นเองครับสรุปแบบนี้นะครับยิ่งอ่านแปลไทยยิ่งดีครับช่วยสนับสนุนสำนักพิมพ์ที่นำเรื่องนี้มาแปลไทยด้วยนะครับผมขอสรุปคะแนนของเรื่องสกิลโกงไร้เทียมทานสร้างเงาของสองโลกสักหน่อยนะครับผม เรื่องนี้เนี่ยผมให้คะแนนความหาวนะครับที่สองเต็มสิบแล้วกันนะครับเพราะตอนผมอ่านเนี่ยส่วนใหญ่ไม่รู้สึกง่วงเลยครับแต่มันก็ยังมี part ที่น่าเบื่อน่าเบื่ออยู่นิดหน่อยครับอาจจะมีหาวนิดหน่อยครับแต่ไม่มากนักครับโชคดีที่เรื่องนี้เนี่ยดำเนินเรื่องในส่วนของ part ที่น่าเบื่อเนี่ยมันผ่านไปไวนะครับก็เอาไปสองเต็มสิบก็แล้วกันนะสำหรับคะแนนความหาวนะครับเนื้อเรื่องเนี่ยผมให้คะแนนที่ เจ็ดจุดห้า เต็มสิบก็แล้วกันครับเพราะอ่านจบถึงเล่มเจ็ดแล้วเนี่ยมันก็เหมือนจะมีอะไรว้าวๆมากๆครับแต่ก็ยังไม่ว้าวขนาดที่ทำให้แบบขนลุกได้นะครับผมคือเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะครับเหมือนจะว้าวแต่ก็ไม่ว้าวมากครับแต่มันก็ยังแบบทำให้เราแบบเอ้ยอยากจะอ่านเล่มต่อไปอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนงานภาพเนี่ยผมให้แปดเต็มสิบนะผมภาพในนิยายและมังงะผมว่าเขาวาดออกมาได้สวยดีนะครับพวกตัวละครต่างๆนะครับผมรู้สึกชอบลายเส้นมากเลยครับผมว่าตัวละครผู้หญิงได้น่ารักดีมากๆเลยครับสรุปโดยรวมนะครับผมเรื่องสกิลโกงไร้เทียมทานสร้างตำนานในสองโลกเนี่ยถึงแม้ช่วงแรกจะทำออกมาได้น่าสนใจแล้วก็ทิ้งมันไปเนี่ยกลายเป็น light novel แนวต่างโลกเกือบทั่วๆไปแล้วก็ตามเนี่ยแต่ยิ่งอ่านก็ยิ่งอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอกครับทั้งในต่างโลกและโลกปกติครับทำให้เราได้ลุ้นตลอดครับได้เจอสิ่งใหม่ๆในเรื่องที่ทางผู้เขียนเนี่ยเขาอยากจะให้เราได้เจอนะครับได้เห็นความแฟนตาซีของเรื่องนี้อะไรประมาณนั้นนะครับหากใครกำลังมองหาการ์ตูนแนวต่างโลกสนุกอีกสักเรื่องมาอ่านในช่วงนี้เนี่ยก็จัดไปได้เลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องสกิลโกงไร้เทียมทานสร้างตำนานในสองโลกนะครับเวอร์ชันมังงะเนี่ยมันยังไม่มีลิขสิทธิ์ในไทยนะครับเท่าที่ผมไป search หาดูนะครับใครอยากอ่านก็ไปอ่านที่เพจนี้ได้เลยนะครับผมฮินะ Translator นะครับไปกดไลค์กดติดตามเพจเขาได้เลยนะครับผมไปคอมเมนต์ให้กำลังใจเขาด้วยนะครับใครที่กำลังชั่งใจจะซื้อ Light Novel ดีหรือเปล่าเนี่ยก็ใช้ในส่วนนี้เนี่ยไปลองอ่านดูนะครับเพื่อเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจซื้อก็แล้วกันนะครับผมลองไปหาอ่านดูกันได้นะครับส่วนคลิปในวันนี้คงมีเท่านี้นะผมคิดเห็นกันยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้และอยากให้ผมปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับคลิปแนวแนะนำ Light Novel หรือมังงะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับหรืออยากให้ผมทำเรื่องอะไรต่อก็คอมเมนต์ได้เหมือนกันนะครับเพราะผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่อ่าน Light Novel แล้วก็มังงะเยอะมากๆครับคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะผมหากชอบคลิปนี้กันเนี่ยก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์ผมคนละครั้งและกดแชร์ดูกับเพื่อนด้วยนะครับส่วนใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับและสำหรับใครอยากติดตามผมเนี่ยก็มาติดตามที่แฟนเพจ Facebook PIERROT ยี่สิบสามเลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้คงมีเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ